สวัสดีครับ พี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ สวัสดียามเช้า นะฮะ วันนี้ซันดาฟาร์มก็มีความรู้ข้างคอก หรือมีข้อคิดมาเสนอนำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี คนเลี้ยง ควายนะครับ คนเลี้ยงควายเอาเป็นวันนี้ขอเป็นพูดเรื่องควายนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่มีพ่อพันธุ์นะฮะพ่อพันธุ์ แล้วบางคนบางท่าน คิดอยากจะรีดรีดน้ำเชื้อเก็บไว้เพื่อ จำหน่ายนะครับเพื่อจำหน่ายหรือเพื่อแบ่งปัน เกษตรกรด้วยกัน นะครับ ก็ ซันดาฟาร์มก็อยากจะ มาเล่าอะไรให้ฟังนะครับ มาพูดถึง อุปสรรค พูดถึง ปัญหาในการที่เราจะรีดน้ำเชื้อณปัจจุบันนี้ พี่น้องครับปัจจุบันนี้เศรษฐกิจย่ำแย่นะครับ เศรษฐกิจย่ำแย่ ราคา วัวควายก็ตกต่ำ เศรษฐกิจการรีดรีดน้ำเชื้อ การขายน้ำเชื้อ ก็ ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับ โดยเฉพาะ พ่อควายที่ ชื่อเสียง ยังไม่มีนะครับ ถึงแม้อาจจะเป็นลูกตัวพ่อดังๆถึงแม้อาจจะเป็นควายที่มีลักษณะโดดเด่นก็ตามแต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พี่น้องต้องคำนวณต้องคำนึงถึงต้นทุนในการผลิตน้ำเชื้อ ซึ่งค่อนข้างจะจะสูง นะเพราะเดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ เราจะต้องส่งรีดน้ำเชื้อที่ศูนย์รีด ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่เช่นนั้น เราจะขายน้ำเชื้อไม่ได้นะครับ มันผิด น้ำเชื้อที่ไม่ได้ผ่านการรีด จากศูนย์รีดถูกต้องตามกฎหมายนี้จะ เอามาขายไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ มันอาจจะส่งผลถึงโรคติดต่อด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราเอาควายเข้าไปศูนย์รีดน้ำเชื้อมันจะมีค่าใช้จ่าย มากมาย ค่ารีดก็ ต่อหลอดก็จะตกอยู่ประมาณ สามสิบบาท หรือกว่านั้นนะครับ รีดครั้งหนึ่งสมมุติว่าสี่ร้อยหลอดสี่สามสิบสองหมื่นสองแล้วค่าใช้จ่ายหมื่นสองเฉพาะค่ารีดอ่าไหนจะค่าเลี้ยงดู ไหนจะค่าเลี้ยงดูรายวัน ค่าตรวจโรคนะค่าตรวจโรคค่าหมออะไรต่างๆอีกนะสรุปแล้วแล้วเราจะต้องซื้อถังเก็บน้ำเชื้ออีก อย่างน้อยๆก็ สองลูก นะครับถังเก็บน้ำเชื้อหนึ่งลูกถังเติมลิควิดหนึ่งลูกอ่าเบ็ดเสร็จแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นบาทเฉพาะค่าถังน้ำเชื้อ นะครับเพราะว่าถ้าเรารีดน้ำเชื้อจำนวนมากเราจะใช้ถังเก็บน้ำเชื้อลูกเดียวไม่ได้ เวลาเราไปเติมหิ้วไปไกลๆน้ำเชื้อมีโอกาสเสียหายน้ำเชื้อมีโอกาสที่จะเสื่อมสภาพเพราะฉะนั้นถังน้ำเชื้อจะต้องตั้งอยู่ที่บ้านโดยไม่เคลื่อนย้ายไปไหนนะครับไม่เคลื่อนย้ายไปไหนบ่อยไม่ไม่เคลื่อนย้ายไกลแล้วเวลาเราจะเติมน้ำเชื้อจะเติมลิควิดเราจะต้องมีถังแบงค์ซึ่งเรียกว่าถังแบงค์นะครับถังลูกใหญ่ถังขนาดสามสิบห้าลิตรไปไปรับลิควิดจาก เอ่อ โรงขายนะครับจากแท้ง แล้วก็เอามาตักใส่ถังเก็บน้ำเชื้อของเราถึงจะรักษาสามวันใส่ห้าวันใส่อย่างนั้นถึงจะ น้ำเชื้อคุณภาพถึงจะดี นะนี่คือขั้นตอนการทำงานนะครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยมันจะใช้เงินประมาณ ห้าหกหมื่นบาทต่อการรีดน้ำเชื้อ นะ ลงทุนครั้งแรกจะแพงหน่อยเราลงทุนครั้งต่อไปรีดก็คือหลอดละสามสิบบาทอะไรตรงนั้นแหละครับแล้วค่าเลี้ยงดูค่าเลี้ยงดูนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับควายตัวหนึ่งเนี่ยค่าเลี้ยงดูศูนย์รีดน้ำเชื้อน่าจะคิดอยู่ที่วันละสี่ร้อยบาทนะวันละสี่ร้อยบาทแล้วไปถึงก็ไม่ใช่รีดได้เลยต้องไปตรวจน้ำเชื้อต้องไปดูว่าน้ำเชื้อแข็งแรงหรือเปล่าหรือไม่มีโรคติดต่อหรือเปล่าสุขภาพดีไหมจะต้องไปอยู่บางตัวไปอยู่ สามสี่ เดือนยังไม่ได้รีดยังไม่สำเร็จเลยก็มีนะครับ นะตัวละวันละสี่ร้อยเดือนเท่าไหร่ครับเดือนละหมื่นสอง สองเดือนเท่าไหร่ครับสองหมื่นสี่สิบสองสิบสองสามสามสิบหกสามเดือนสามหมื่นหกสิบสี่เดือนสี่หมื่นแปด บวกกับค่ารีดอีก หมื่นกว่าบาทห้าหกหมื่น แล้วพี่น้องจะขายหลอดเท่าไหร่ครับ นะ ต้องดูด้วยนะครับ พี่น้องจะขายหลอดหนึ่งได้เท่าไหร่หลอดละร้อย นะฮะหลอดละร้อยหรือหลอดละเท่าไหร่ นะเราต้องคำนวณด้วย เราต้องคำนวณดูด้วยว่า เราจะขายเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่า เราขายหลอดละร้อยรีดได้สี่ร้อยหลอด ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้ว นะฮะ บางทีนะครับบางคนบางท่านควายบางตัวไปรีดมา สมมุติว่ารีดได้สี่ร้อยหลอดนะ เอามาขายสามปียังไม่หมดเลย เพราะว่าอะไรครับเพราะทุกวันนี้ควายมันเกิดขึ้นเยอะ ควายมันตัวหล่อๆตัวดีๆมันเกิดขึ้นเยอะ แล้วก็ คนไม่ค่อย ลงทุนแล้ว เพราะราคาควายมัน ขายไม่ได้นะคนท้อที่จะลงทุน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ <coughs> มีพ่อควาย นะมีพ่อควายพี่น้องเก็บนิ่งๆไว้ก่อนผสมในคอกตัวเองให้เต็มไปก่อนให้หมดไปก่อนแล้วก็ให้มันเห็นผลงานลูกควาย นะให้มันเห็นผลงานว่าลูกของไอ้เจ้านี่ไอ้หล่อเหลือเกินลูกพี่ขาวหล่อเหลือเกินลูกสายหมอกหล่อเหลือเกินจน เป็นที่ต้องการเป็นที่เรียกร้องของ เอฟ ซี ว่าเอ่อรีดเถอะครับรีดเถอะครับของผมขอสองชุดของหนูขอสามชุดของผมขอห้าชุดอย่างนี้รีดได้ นะครับพี่น้องอย่างนี้รีดได้ถ้าเกิดมีออเดอร์เข้ามานะครับมี pre-order เข้ามาสัก อ่าห้าหกร้อยหลอดอย่างเงี้ยรีดเถอะครับอย่างนี้รีดได้แต่ถ้ายังไม่เห็นหัวเห็นท้ายเลยพี่น้องจะเอามาขายหลอดละร้อยเนี่ย นะหลอดละร้อยสี่ร้อยหลอดก็ได้สี่หมื่นพี่น้องคิดดูว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะค่าใช้จ่ายในการเราต้องคำนวณด้วยนะครับอ่าสรุปแล้วผม ไม่ได้ไปก้าวก่ายว่าพี่น้องจะขายหลอดละเท่าไหร่ ผม แนะนำพี่น้องว่าทำอะไรก็ได้ ขอให้มันคุ้มแล้วก็ให้มันจบเร็วๆนะให้มันเห็นผลบวกเร็วๆพอมันบวกแล้วพี่น้องจะรีดเพิ่มจะรีดมาเป็นพันหลอดก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าไหนๆควายเราก็ไปอยู่ที่ศูนย์แล้วอ่าถ้าเรามีออเดอร์มีออเดอร์มียอดสั่งมาสักสมมุติว่ามีมียอดสั่งมาสักห้าร้อยหลอดเนี่ย แล้วเราหักลบคูณหารแล้วเราอาจจะรีดเป็นพันก็ได้ นะในกรณีที่ เราทำการบ้านดีๆนะครับต้องทำนะพี่น้องไม่เช่นนั้นผมเห็นทุกวันนี้แต่ละคนก็มีพ่อควายหล่อมีพ่อควายได้รางวัลเขาหน่อยก็รีดน้ำเชื้อรีดน้ำเชื้อพอรีดน้ำเชื้อเสร็จแล้วไม่มีไม่มีตลาดก็เอามารีดเก็บไว้การที่เอาน้ำเชื้อมาเก็บไว้มีรายจ่ายเดือนละพันกว่าบาทนะ ค่าค่าอาหารพ่อพันธุ์นะครับมีรายจ่ายนะครับเราจะต้องเติมอยู่นั่นแหละต้องเติม liquid เติม liquid เติม liquid นะครับแล้วเราซื้อมาทีหนึ่งสามสิบห้าลิตรนะวิ่งค่าใช้จ่ายวิ่งไปเอานะก็ตกเดือนละพันอยู่ดีพันกว่าบาทเพราะฉะนั้น เนี่ยครับพี่น้อง ทางการทำอะไรวางแผนดีๆมันจะไม่ ไม่เสียหายมันจะมีความสุขแต่ถ้าวางแผนไม่ดีมันจะมีความทุกข์มันจะทำให้เราอืม ไม่ประสบความสำเร็จและจะท้อในที่สุดนะฮะนะสำหรับพ่อควายสำหรับคนที่มีพ่อควายดีๆฝากไว้ให้คิดนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีครับ